ส่อง <laughs>
แมงดาหอมหอม
เออ
แมงดาหอมห่วยห่วยอยู่แมงดา
แม่นบ่
แมง
เว้ยครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเบิ้ม พลาญชัยครับ
แก้ว
อืม
แมงดา
นี่ครับ พี่น้องเว้ยแนวหากินยาก
ดักแด้ดักแด้
ครัวไปนี่
หากินยากขัวแล้วเรียบร้อย
ครัวไป ครัวแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวอยู่นำเบิ้ม พลาญชัยมีซุมื้อครับ
เว้ย
หากินยากก็สร้างแต่นำเบิ้ม พลาญชัย
มีกินซุมื้อ
มีกินซุมื้อ
อืม
ดักแด้บ่เคยขาด
อืมพี่น้อง เออยังแม่เพิ่นว่าบ่ต้องใส่หยังหลาย
อืมบ่ต้องใส่หยังหลาย
อืมมันในตัวครับ
มันในตัวแซ่บ ดักแด้อาหารแต่พ่อแต่แม่
อืม โอ้ย กินบ่อยากว่างพี่น้อง
ไปบ้านใดก็ ขาดบ่ได้
หืม
คือดักแด้นี่แหละขาดบ่ได้
แม่นบ่
ไปบ้านใดก็ต้องถามหาแต่ดักแด้
อืมขาจักดักแด้
เดี๋ยวนี้คนกำลังนิยมขาจากดักแด้นำ
อืม
เบิ้ม พลาญชัย
อืม